เรายอมแพ้เพื่อชนะ หนูไม่คิดจะถึงขนาดนี้เลยพอแล้วกับน้องดาราครับ ไม่มีใครชมเชยไหมน้องวาริน ตามกับมั่งเลยนะน้องเปียกเอ้ยเอ้ยกี่แพ้กูไม่แพ้ มึงให้มันติดไปเรื่อยแต่มดมันดับเองมันแหละ อีวารินมึงหมิ่นฝีมือกูจะแล้ว มันพอได้กันจัดแจงมัดตั้งคูแล้วตอนนี้ ยิงกูมันยิงอยู่ มึงรู้จักกูน้อยแต่แล้วอีวารินไอ้อีวารินวารินวาริน โอ้ย กูขอปฏิญาณตนกูจะฆ่ามัน แล้วยืนแลกกันอยู่วันแหละ แต่กี่ฆ่าอีกวันกันแล้วรบกันแล้วนี่มันจับไปเร็วๆมัดไปทุกคน มึง จัดการมาเด็กแต่กูไปแจ้งเจ้าว่าเจ้า จับประตูไว้ลุงไหนเบี้ย ให้มันรู้ไปสักที ว่าวันนี้สิคนไหนควรจะเก่งกว่าใคร อีดารามึงจำชื่อกูไว้ จับไปลุงไหนเบี้ย ไม่ทันมาลวงเออพ่มพอดีเครื่องไม่ใครดีบุญแก้วโดดตัวใหญ่ เอาถ้าบุญแก้วจับไปน่ะ มึงรู้จักกูไหมอีดาราอย่ากับเสือก ไม่รู้โรงพยาบาลน้อมปิดแล้วเปล่าเวบานี่ มันพอได้ครันลูกเออ พอต้องการให้ช่วยเหลือสังคม ต้องการให้นำวิชาไปพัฒนาในสถานที่ควรได้รับการพัฒนามันรบกันเอง นี่แหละลูกศิษย์ที่ไม่กวางครู แม่เอ้ย อาจารย์น้อยใจจนเป็นลมน้องดาราวารินกลับอาจารย์เป็นลมเลยลงมาก่อน มึงอย่าหนีหน้ากุยดารา วันนี้มันรู้ว่าใครจะแน่กว่ากัน เอออย่าหนีสิมาสิ ของทุกอย่างมันเกิดขึ้นมันย่อมมีจุดที่จะต้อง จบอวสาน มนุษย์ไม่สามารถจะยับยั้งเหนือมนุษย์ยังมีธรรมชาติ มีเทวดาฟ้าดิน ขณะที่ดาราวารินกำลังต่อสู้กันอย่างที่หมดความ เคารพหมดความรักเมตตา กิเลสตัณหาวิญญาณของสัตว์ก็มาสิงสู่จะแล้ว ยามนั้นเสียงหนึ่งก็ได้อุบัติดังขึ้นในสำนัก ของวัดธรรมเพชร ยศ อละองค์พระเวสสนุกันนี่มารวบรัก มาสองสาวชาวมนุษย์ ดีที่สุดสิทธิประโยคี แต่ไหนมันดีตรงไหน ตั้งอาจารย์กลองเกรียงเลี้ยงไว้ซาเลยไม่มีใจเคารพรัก ก็ตามอย่างอักตัญญู มันได้อย่างนี้นะมันได้แบบนี้นะ ครูบาอาจารย์มอบวิชาให้ศิษย์เพื่อจะนำไปพัฒนาประเทศชาติเออมาสู้กันเองดูดิผู้มีพระคุณปฏิบัติธรรมะยังแบ่งเวลามาชุบเลี้ยง ไม่ได้เรื่องใดเราจริงนี่เด็กสมัยนี้วันนั้นเดี๋ยวโรงเรียนนั้นตีโรงเรียนนี้วิทยาลัยนั้นยกพวกตีที่นี่ไอ้ที่ลำบากเดือดร้อนในสังคมประเทศชาติไม่ไปตีไม่ไปช่วย ใครลงไป ใครมา มึงอยู่ปลื้มไม่รู้จักโรราเน่น้อยแล้วหรอ เพราะนั้นโรราเด้เออ แล้วเห็นว่าแรกคืนพี่เน่รำอยู่พักนั้น พี่เน่ไหน เอ้าแล้วคุณไม่ได้อยู่ร้านนี่ นี่ไปนั่งในเปียกไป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  ไม่รู้เรื่องรู้เรานี่ เราคือองค์พระเวสสนุกัน ผู้รับใช้สวงสวรรค์มาโดยพระราชบัญชาขององค์อมรินทราธิราชลงมายับยั้งในสถานที่วัดวาอารามก็สร้างบุญสร้างกุศลนี่เธอมากัดกันเองดูดิ ท่านอาจารย์ผู้มีพระคุณเป็นลม องค์อมรินทราธิราชมีพระราชบัญชาให้เราลงมาด่วน เทวดาเพื่อเทวดา แล้วแค่มารถก้อยออก ทำจิตมันมีสมาธิที่ดาราวารินและสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรจะดูที่ว่าท่านอาจารย์เป็นลมไปเพราะใคร อ่ะสิ่งนี้เขาให้กับครู นี่ใครผิดอ่ะ พระเทวดาค่ะ ใครจะผิดใครจะชอบสวรรค์ย่อมรู้ กราบทูลไปไม่ใช่หนูจะเป็นคนเห็นแก่ตัวหนูกราบทูลเล่าความจริงค่ะ หนูควรจะมีสิทธิ์จะได้สิ่งนี้ เพื่อจะนำไปพัฒนานำไปเพื่อเป็นมงคลในการสร้างความดีในสังคม หนูเป็นพี่ของวาริน อาจารย์ก็แต่งตั้งให้เป็นผู้อาวุโสกว่าอยู่เป็นประจำ แต่วารินมันดื้อ มันไม่ฟังคำสั่งของอาจารย์มึงหยุดในดารา พูดมึงพูดได้อาจารย์บอกแล้วทุกคนมีสิทธิ์ ทำไมมึงไม่คิดที่กูมั่งอ่ะ หืม ไอ้เรื่องความผิดไม่มีใครเอา อย่าเอาก็แต่ความถูกทั้งเพ เธอจำไว้มันมันผิดด้วยกันทั้งคู่แหละทั้งดาราและวาริน เข้าใจไหม มือข้างเดียวน่ะมันตบไม่ดังหรอก ดังเหมือนกันเลยต้องตบกระโพกหยุด อย่าปรำกับเทวดานั่น ดาราค่ะ ในครอบครัวนั้นใครเป็นผู้ถือความรัก พ่อแม่ค่ะพ่อแม่รู้นี่ พ่อแม่ถือความรักแล้วใครเป็นผู้ได้ความสุข ลูกค่ะเออลูก ในโรงเรียนนะวารินใครเป็นผู้ถือความรู้ครูบาอาจารย์ค่ะแล้วใครเป็นผู้ได้วิชาความรู้ ลูกศิษย์ลูกศิษย์ เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นสอนและพระขันนี้ใครถือก็ได้ถ้าประชาชนเป็นผู้ที่ได้ผลประโยชน์ดาราถือก็ได้วารินถือก็ได้ไม่ใช่ถือเพื่ออวดอ้างไม่ใช่ถือเพื่อทำลายผู้อื่น เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นจะมาแย่งมาชิงมาเถียงกันเนี่ย องค์อมรินทราธิราชพระองค์ได้ลงพระราชบัญชามาแล้ว พระขันเล่มนี้ของดารา สอนเล่มนี้ของวาริน ความโลภมันเคยทำให้มนุษย์คนไหนประสบความสำเร็จ มีวิชาความรู้แต่ไม่ใช่คู่กับธรรมะสิ่งนั้นมันก็จะทำให้เบียดเบียนตนเอง น้องวาริน ทำไมที่เราถึงได้เป็นคนโง่กันอย่างนี้ พี่ไม่ควรจะแย่งเธอเลย พี่ดาราน้องวารินผิดเอง น้องควรจะเคารพพี่ แล้วต้องมาทำให้เดือดร้อนพี่ผิดจ้ะ และเพิ่งมาเนึกเอาตอนนี้ ผ่อนแล้ว ข้าไปขอโทษท่านอาจารย์และไปปฏิบัติธรรมะ สอนสองเล่ม กับพระขันได้เจอกันวันไหนเธอจะได้มารับใช้เขา ผู้มีบุญจะมาช่วยคนเราเมื่อผิดพลาดต้องเอาบัณฑิตมาช่วยเข้าใจไหม ขอบคุณสวรรค์ค่ะที่ยังให้โอกาส อาจารย์ขาลูกลาก่อนค่ะ อืมนี่น้องเปียกเออคนเราชาติไม่มีพิษกับครอบครัวเราเหมือนนั้น เพื่อแม่เราแบบนี้ ต้มไก่ขึ้นมาตวงลูกเก้าคน คราวนี้ลูกทุกคนเที่ยวทับกันกับผมไม่ผิดกับ ไม่ผิดยังไง ในฐานะที่เราอยู่ต้องช่วยดูแลเด็กช่วยห้ามเด็กกลับไม่ห้ามผมเด็กทั้งสองสวรรค์ลงโทษไปแล้วอาจารย์เอ้ยกิเลสมันรวดเร็วนักหนาเลยมนุษย์เดี๋ยวนี้ไอ้เรื่องความดีก็มีแต่ว่ากิเลสมันเร็ว เออขอบคุณสวรรค์และเตมาช่วย นายบุญแก้วกับนายเปียกนี่เธอทั้งสองต้องถูกลงโทษคือต้องติดตาม ไปรับใช้ผู้มีบุญติดตามสอนไปก่อนหรือพระขันไปก่อนก็ได้ นะเข้าใจไหม ครับถ้าปัญหาได้แล้วครับผมติดตามเดี๋ยวไปโรดติดหน่อย นั้นฉันจะลาก่อนนั่นแหละไปรถได้อะ ไปสวรรค์ก็ไปด้วยอานุภาพของธรรมะ นี่เกือกไม่เอาแล้วเออไหนอ่ะเอาแล้วใช้อยู่กับตีนลอกแล้วไอ้นี่เนี่ย ได้เรื่องจริงมึงถูกเรื่องปุ๊บ เวทสนุกกันนี่แต่เล่นพวกแดงกับกูกูจ้อหมดแห่เรื่องดัก ไปเจ้านี้ปิดสำนักแล้วตามไปรับใช้เขานะสวรรค์ได้บัญชาแล้ว โอ้เรามาตาน้องเปียกเออเราพยายาม พี่ล่วงว่าเราติดตามซ้อนเออแหละ อย่าเออเลย จะลงลุมลงดอนพยายาม ตามอย่างให้รอยหาย ช้อนก็พุ่งไปในอากาศ มีอย่างดินไม่มีรอยไม่เหมือนวัวเหมือนควาย ตามกิ่งไม้เงยดูรอยแต่รูช้อนชน อ๋อจริง เราเปียกกระปูนพยายามตามไม่ปอบที่ซ้อนตก พี่ล่วงว่ามีเล่นอยู่บนบก ก็ต้องตกบนดนอ้าว เปียกกระปูนพยายาม ตามมาสองคนแล้วตั้งเหตุผลโยธา งอกระผมจากกางกานิยาย ออกจากกางกานิยาย สถานที่ตรงนี้ คือดินแดนของพระมหานครศิลาทอง องค์ราชาอรุณราชพระแม่เจ้าสะอาดวิมล ทั้งสองพระองค์ปกครองปลายฟ้าประชาชนร่มเย็นเป็นสุขมาโดยตลอด แต่ก็ไม่ได้มีพระโอรสไม่ได้มีพระธิดาต่อกัน แต่เดี๋ยวนี้พระองค์ทั้งสองก็ได้ตกอยู่ในความทุกข์ความกังวล เหตุการณ์มันได้เกิดขึ้นมาเมื่อสิบกว่าปีนี้เอง เหตุการณ์นั้นคืออะไรและพระองค์จะมีวิธีการแก้ปัญหาได้หรือไม่ ครับพี่น้องติดตามหาความเข้าใจต่อมาครับท่าน เราจะยอมนิยายน้องนามายังไฟพระปารา นี่คือดินแดนศิลาทองพี่เป็นผู้ครองราชวัง ที่สองเราหนังโศกสัน เพราะมีเหตุเป็ดไป แล้วนี้มานานวันมีมารันสู้นคร พี่ก็ยังไม่มีทางป้อนปลน ปีละครั้งพวกมันไร ก็ไม่มาสู้อาณาจักรตุกใจนะ นี่เราไม่รู้กระตูปน ก้าวมาจับก้าวมาตอนแล้วพวกประชาชน ปีกังวลเจ้าประชา ตุกตุกปีอันตราย ก็อยากจะประกาศสละราชบัลลังก์ เจ้าหน้าน้องหน้าตั้งแต่ปีนี้ พี่นึกอยากประกาศสละราชบัลลังก์ ตอนนั้นหรือตั้งแต่ปีนี้ใครควีมือมี ออกปราบมารเหมือนดังการที่เรามุ่งหมาย พี่ยินดีให้ขึ้นมานั่งบัลลังก์เรากองวังไพร นี่ตั้งใจไว้น้องลองคิด ช่วยกันพิจารณา เธอคิดยังไงสะอาดวิมล ฉันคิดว่าสติปัญญาสามารถของฉันนี่คงหมดทางแล้ว ไอ้พวกยักษ์พวกมารที่มันตั้งอกตั้งใจ เหมือนกับว่านครศิลาทองเรานี่ประชาชนเป็นเหมือนผักเหมือนปลา ทุกๆปีพอถึงเมษายนนาสงกรานต์ มันจะต้องเข้ามากวาดมาตอนมาทำลายชีวิต เราเป็นเหมือนพ่อแม่พี่น้องประชาชน เมื่อไม่สามารถจะคุ้มครองเขาได้ มันก็เป็นคนที่ไร้ความสามารถจริงไหม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะกราบถวายบังคมไปแค่ทูลกระหม่อม แต่ทูลกระหม่อมก็ไม่เคยนิ่งดูดายทุกครั้งต้องมีการต่อสู้การต่อสู้ที่ไม่มีชัยชนะมันก็เหมือนไม่ต่อสู้นั่นแหละ ยาที่รับประทานเข้าไปแล้วมันรักษาโรคไม่ได้ก็เหมือนไม่ได้ รับประทานยานั่นแหละ จริงไหม ครั้งนี้ฉันคิดว่าเหนือฟ้ามันย่อมมีฟ้าสะอาดวิมล เมื่อเราไม่สามารถจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เพื่อจะมีผู้มีบุญผู้มีสติปัญญาเราควรเปิดโอกาสให้เขา หม่อมฉันขออนุโมทนาสาธุค่ะ เราอาจจะได้ฝากชีวิตกับเขาไปแค่วันตายเออเห็นด้วยนะค่ะ เออนี่นายภูลเลย หน่วยกราวโดยกระหม่อมก็เดชะครับจะไหว้บังคมม่อมพอโกศลพระแม่เจ้าวิมลทิพย์พระเจ้าครับ ฉันชื่ออรุณราชสะอาดวิมลตกใจอยากจนมัวหมดแล้วนี่บ่มเงินพอถึงแค่เดือนเมษาก็กัด ปีก่อนก้อนก็มีการรดน้ำดำหัวคนเฒ่าคนแก่ อันนี้อยากนั้นมันเข้ามาละวัดทุกปี มันเข้ามาตอนไหนนายภูลมันเข้ามาตอนไหนพวกยักษ์ มันไม่แล่ไม่ตันกับพวกยักษ์กับมันก้าวมาพร้อมกับคนแทงนั่นแหละ แล้วรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นยักษ์มันไม่แต่งของเองกับมันเอาของเพื่อนไปแต่งไม่ อันรู้ได้ว่ายักษ์ ตอนนี้ดังคนเราพูดว่ายักษ์ผมไม่พูดว่ายักษ์ มันกินพอจังยักษ์ดังกินเจ้ามือเวียนหัว เดี๋ยวเดี๋ยวนายพูนพูดเรื่องอะไรเนี่ย โอ้ยเรื่อยเดี๋ยวไปออกพอเดี๋ยวหนาวม้วนเดี๋ยวหนาวกัน คือเราตั้งใจว่าจะสละราชบัลลังก์ให้กับผู้มีสติปัญญาสามารถในพูนบุคคลไหนที่มาปราบยักษ์ได้จะด้วยอำนาจ อิทธิฤทธิ์จะด้วยสติปัญญาคำพูดคำจาให้เขาละเลิกเว้นในการที่มาจับมนุษย์ไปแต่ละปีนี่เขาจะยินดีมอบราชบัลลังก์ให้กับคนนั้น จะเป็นเจ้าร้ายเจ้าหน้าประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ ให้นายพูนนำข่าวนี้ไปแจ้งให้หน่วยประชาสัมพันธ์ก็ได้ออกข่าวนับแต่วันนี้ กระหม่อมทูลลาพระเจ้าค่ะ จอมเวียงวังสั่งความไปตามคิด ใครพิจิตมารายได้วังใหญ่ อยู่ระหว่างรอคอยประชาชน นี่คนมาเวียงใจจะตั้งไว้ในศิลาทอง พอแล้วไง พี่น้องได้คอยฟัง อาญาเธอได้คอยฟัง